คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดว่ารัฐบาลใหม่ที่เขาเพิ่งมาเนี่ยให้เวลาเขาทำงานหน่อยแต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มารับช่วงต่อจากรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
อืม
และมีการสืบทอดอำนาจและอยู่มาเกือบ10 ปีแล้วคุณบอกคุณจะแก้ปัญหาคุณบอกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างยังไงก็ต้องแก้ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องแก้ขอเวลาในการทำงานหน่อย
อืม อืม
แต่พอคุณไปจับมือกับเครือข่ายพวกนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราจะไปเชื่อมั่นได้ยังไงครับว่าคุณจะทำเพราะฉะนั้นคือพอคุณแสดงออกมาอย่างนี้ตั้งแต่ต้นน่ะใน 3 เดือนแรกอ่ะใครที่ไหนเขาจะไปเชื่อคุณ
อืม อืม
ว่าคุณจะแก้ปัญหาเหล่านี้และปัญหาเหล่านี้มันจะหายไปจริงๆคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดว่ารัฐบาลใหม่ที่เขาเพิ่งมาเนี่ยให้เวลาเขาทำงานหน่อยแต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มารับช่วงต่อจากรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
อืม
และมีการสืบทอดอำนาจและอยู่มาเกือบ10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนทั่วไปโดยส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของประเทศนี้ตั้งแต่ปี 49 เป็นต้นมาแล้วก็มันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกก็คือตั้งแต่ปี 57 เป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ก็คือปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม
แล้วคุณบอกคุณจะแก้ปัญหาคุณบอกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างยังไงก็ต้องแก้ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องแก้
อืม
ขอเวลาในการทำงานหน่อย
อืม
แต่พอคุณไปจับมือกับเครือข่ายพวกนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราจะไปเชื่อมั่นได้ยังไงครับว่าคุณจะทำเพราะฉะนั้นคือพอคุณแสดงออกมาอย่างนี้ตั้งแต่ต้นน่ะใน 3 เดือนแรกอ่ะใครที่ไหนเขาจะไปเชื่อคุณ
อืม อืม
ว่าคุณจะแก้ปัญหาเหล่านี้และปัญหาเหล่านี้มันจะหายไปจริงๆ
ถ้าในตามคำถามก็คุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าหรือเราตัดสินเขาเร็วเกินไปอาจจะสมมติเห็นต่างจากคุณจรก็แบบ
บอกได้นะว่าเอ้ย
แบบ
พี่จอน เรื่องนี้ไม่เห็นด้วยจริงๆหรือคุณจรผมไม่เห็นด้วยกับคุณจริงๆเพราะว่า
ไม่จริง คุณจรเร็วไป
มันเพิ่ง3 เดือนจริงๆนะอย่าไปตัดสินเขาตั้งแต่ต้นแต่คือแบบถ้าคุณเห็นมาอย่างผมอ่ะผมคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินได้เลยนะ
เออ เออ เออ
ว่าคุณไม่แตะแน่ๆแล้วอีปัญหาหมูเถื่อนหรือปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ครบ4 ปีไปก็ไม่จบ
คือผมอะคิดอย่างนี้นะในความเป็นจริงอันนี้แบบคิดในแง่ที่ดีด้วยนะ
อืม
คือเอาเข้าจริงๆอ่ะคำว่าแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เป็นคำที่เลวร้ายนะ
ครับ
ก็เป็นคำที่โอเค
อืม
แต่อันเนี้ยมันวัดกันเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจอีกแล้วว่าคำว่าแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปแบบที่ประชาชนคิดอ่ะ
อืม
กับแบบที่พรรคเพื่อไทยคิดอ่ะ
เออ
มันมีสโคปแบบเดียวกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ถูกไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่าแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปสมมติอย่างเช่นประเด็นเรื่องหมูเถื่อนอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่าคุณจะแก้ไปถึงจุดไหนคุณจะสาวมันขึ้นไปสูงแค่ไหน
เออ
ถ้าสมมติว่าแก้เป็นเรื่องๆแล้วทุกเรื่องสาวขึ้นไปสูงหมดอ่ะอย่างเงี้ยคำว่าแก้เป็นเรื่องๆก็ไม่ได้เจ็บปวด
อืม
ประชาชนรับได้
ใช่
สมมติพูดกันประเด็นเรื่องสวย
อืม
เรื่องสติกเกอร์อะไรต่างๆกันานะอันนี้ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนบอกว่าจะแก้เป็นเรื่องๆก็ไม่ได้เจ็บปวดแก้เป็นเรื่องๆทุกเรื่องที่เราจะแก้เราเอาถึงจุดโครงสร้างหมดเพราะจริงๆในคำพูดว่าแก้เป็นเรื่องๆอ่ะความน่าตลกที่มีอยู่ในประเด็นนี้ของมันก็คือว่าเวลาเราจะพูดว่าแก้เป็นเรื่องๆอ่ะแต่ทุกเรื่องมันมีโครงสร้างนะครับ
อืม อืม ใช่ มันมีเครือข่าย
คุณจะบอกว่าตอนนี้เราจะแก้ประเด็นเรื่องสวยเรื่องสวยก็มีโครงสร้างนะครับ
อืม ใช่
เรื่องนะ
อืม
จะแก้ประเด็นเรื่องหมูเถื่อนเรื่องหมูเถื่อนก็มีโครงสร้างให้ต้องแก้นะครับจะแก้ประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็มีโครงสร้างที่ต้องแก้นะครับถ้าใช้คำว่าแก้เป็นเรื่องๆแล้วทุกเรื่องไปให้สุดเนี่ยจริงๆกลับมาพูดเลยก็ได้ว่าอันนี้แก้ปัญหาโครงสร้างก็พูดได้ก็ไม่ผิด
อืมใช่ อืม อืม ใช
ใช่ไหมฮะ
่